ปั๊มนมยังไงให้ปัง วันนี้เอา สาม สูตรปั๊มมาฝากคุณแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอแอม แพทย์หญิงพรนิภาศรีประเสริฐ กุมารแพทย์จากเพจเรื่องเด็กๆ บายหมอแอมค่ะ วันนี้เอาสูตรปั๊มนม สาม สูตรเด็ดนี้มาฝากคุณแม่กัน ลองไปทำกันดูนะคะ นมแม่จะได้ไหลมาเทมาค่ะ สำหรับสูตรแรกนะคะ คือควรต้องปั๊มทุก สาม ชั่วโมงค่ะ โดยเฉพาะในช่วงที่กำลังกู้น้ำนมนะคะ เหตุผลเพราะว่าถ้าตกรอบปุ๊บเนี่ยทำให้ฮอร์โมนของการหลั่งนมแม่มาไม่สม่ำเสมอ นมหดได้ค่ะ ต้องปั๊มกระตุ้นทุก สาม ชั่วโมง สู้เขาค่ะ ช่วงแรกนี้เท่านั้นที่น้ำนมยังมาไม่สม่ำเสมอ การปั๊มทุก สาม ชั่วโมงช่วยได้นะคะ สูตรที่สองค่ะ ก็คือปั๊มพร้อมกัน สอง ข้าง ในแม่ที่เป็นสายปั๊มนะคะ เวลาปั๊มทีละข้างเนี่ยก็จะทำให้น้ำนมไหลออกมาปริมาณหนึ่งค่ะ แต่หากว่าเราปั๊มพร้อมกัน สอง ข้างจะหลอกร่างกายว่าเรามีลูกแฝด ร่างกายก็จะยิ่งเพิ่มการผลิตน้ำนมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปั๊มครั้งต่อไปให้ปั๊มพร้อมกัน สอง ข้างไปเลยค่ะ หรือหากเป็นคุณแม่สายเข้าเต้านะคะ ในช่วงที่ลูกเข้าเต้าเนี่ยก็สามารถที่จะปั๊มอีกข้างหนึ่งคู่กันไปได้เลยค่ะ เพื่อที่จะทำให้ร่างกายเพิ่มการผลิตน้ำนมมากขึ้นมากขึ้นได้ค่ะ และสูตรที่ สาม Power Pump ค่ะ หลายคนเคยได้ยินสูตรนี้กันมาแล้วนะคะ แต่อาจจะงงๆว่าทำยังไง สูตรนี้มีสูตรว่า ยี่สิบ สิบ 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 ซึ่งเจ้าตัวเลขทั้งหมดนี้นะคะ คือหมายถึงจำนวนนาทีค่ะ วิธีการทำนะคะก็คือปั๊ม ยี่สิบ นาที แล้วพักอีก สิบ นาที ปั๊มอีก ยี่สิบ นาที พัก สิบ นาที และปั๊มอีก สิบ นาทีส่งท้ายค่ะ รวมเวลาทั้งหมดก็จะเป็นทั้งหมด หกสิบ นาทีค่ะ ลองทำแบบนี้วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ ทำทุกวันค่ะ น้ำนมก็จะค่อยๆเพิ่มปริมาณมากขึ้นได้ค่ะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ แต่นอกจากการปั๊มปั๊มปั๊มนมแล้ว คุณแม่ยังต้องอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ สารอาหารต้องครบ ดื่มน้ำให้เพียงพอ และที่สำคัญก็คือพักผ่อนให้เพียงพอด้วยค่ะ ซึ่งข้อสุดท้ายอาจจะทำยากนิดนึง หมอเข้าใจค่ะ ด้วยรักและห่วงใยจากหมอค่ะ